Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่ออาทิตย์อัสดง After Dark ซีรีส์แนวสยองขวัญสี่เรื่องราว ได้แก่ เชื้อหลอนออนไลน์ Blind Date เพลงสวดศพแห่งผู้เยาว์วัย Requiem of the Adolescent ช่อง ส่อง ไตเดอะชาแนล และ รูมระนะ Into the Hole สระเอนอสระอือโทสระอิโทอหาความน่ากลัวของซีรีส์ อาทิตย์อัสดง After Dark ทั้งสี่เรื่องนี้ จะสะกดคนดูให้หลอนแบบต่อเนื่อง แบบพลาดไม่ได้สักตอน เพราะทุกเนื้อเรื่องจะเชื่อมโยงกันด้วยความสัมพันธ์ของตัวละคร ซึ่งจะนำไปสู่จุดจบที่ผู้ชั่วโมงไม่สามารถคาดเดาได้ นอกจากนี้ทุกเรื่องได้มีการสอดแทรกประเด็นทางสังคมต่างๆ เช่น การทำแท้ง สังคมผู้สูงอายุการนำเสนอข่าวของสื่อ และการล่วงละเมิดทางเพศ ความสัมพันธ์ของเรื่องราวทั้งหมดจะคลายปมได้ต่อเมื่อติดตามจนจนจบครบทั้ง สิบสาม ตอนเท่านั้น เชื้อหลอนออนไลน์พิงสกุล ลบกัญญาภัค พงศักดิ์ สาวหน้าตาดี เป็นนักวิจัยในโรงพยาบาลทำงานเกี่ยวกับการค้นคว้าวัคซีนป้องกันโรคระบาด พิงชอบใช้แอปพลิเคชันหาคู่เพื่อนัดเดทกับหนุ่มๆ และเธอยังชื่นชอบ one night stand จนกระทั่งเธอได้มาเจอ คิว นอลบนันพัฒน์ วิไกรุ่งโรจน์ หนุ่มหล่อที่ตรงสเปค เธอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งจนเป็นที่มาของการตั้งครรภ์ประหลาด และพบกับวิญญาณเด็กที่คอยตามมาหลอกหลอนเพลงสวดศพแห่งผู้เยาว์วัยลดา พิกเล็ตลบชราดา อิมราพรพยาบาล สาวจบใหม่ที่ได้รับข้อเสนอเป็นเงินจ้างก้อนโตให้มาดูแลคุณยายท่านหนึ่ง หม่อมเจ้าศรีสะอางเมาซี่ลบจันสม กุลเทิดทูน ที่คฤหาสน์เก่า ลดาเข้ามาทำงานดูแลคุณยายที่ดูเป็นคนประหลาด และปัญหาส่วนตัวของลดาทำให้เธอต้องแอบพาแม่ของเธอมาอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ด้วยอย่างหลบหลบซ่อนซ่อนแต่แล้วสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น แม่ของลดาค่อยๆอ่อนแอลงเรื่อยๆในทางกลับกันคุณยายกลับแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ และแล้วลดาก็ได้พบกับคำตอบของเรื่องราวที่เธอคาดไม่ถึงช่อง ส่อง ตายออฟเบน ลบเบนจามิน โจเซฟ วานียูทับเวอร์ ตกอับ หลังจากล้มเหลวกับการทำเพจข่าว ออฟจึงชวน โบ๊ท กรีนลบพงศธร ผดุงเกียรติวงเน็ตไอดอล หนุ่มที่เป็นเพื่อนสมัยมัธยมให้มาทำช่องรายการลี้ลับด้วยกัน ชื่อว่า อาทิตย์ อัสดง ช่องของพวกเขาได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆจากการสนับสนุนของ Account ปริศนา จนทำให้ทั้งคู่เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น และรายได้ที่มากขึ้น ตามมาด้วยบททดสอบในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่แท้ที่จริงแล้วเป้าหมายของ Account ปริศนา กลับนำพาทั้งคู่ไปสู่จุดจบที่ยากจะคาดเดารูมรณชัย นัดลบนัด กิจริต หนุ่มหล่อคาโนว่าที่ชอบหลอกผู้หญิงไปนอนด้วย และแอบถ่ายคลิปเก็บไว้ โดยชัยจะนำคลิปลับพวกนี้ไปขายเป็นการหารายได้หลักของเขา จนกระทั่งชัยได้พบกับ ดาวเจนลบรมิดา จีรนรภัทระ สาวสวยท่าทางลึกลับที่มีเสน่ห์ชวนให้ค้นหา ชัยจึงพยายามเข้าหาเธอเพื่อจะทำการแอบถ่ายคลิป จนกระทั่งชัยได้เปิดเผยอดีตของตนเอง และค้นพบกับความลับของดาว งานนี้ใครที่เป็นแฟนซีรีส์สยองขวัญไม่ควรพลาดเด็ดขาด กับซีรีส์สยองขวัญแห่งปี อาทิตย์อัสดง After Dark ที่ออกอากาศทุกวันเสาร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกา ทางเวทซีรีส์ อาทิตย์อัสดง After Dark เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม